รถกระบะ Isuzu D-Max 2025 เป็นรถที่ทรงพลังและมีสไตล์ออกแบบมาเพื่อการผจญภัยแบบออฟโรดและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น สมรรถนะที่ดีขึ้นและเทคโนโลยีล้ำสมัยรุ่นนี้พร้อมที่จะครองตลาดรถกระบะ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบสปอร์ต ไฟหน้าเลดทันสมัยและกันชนที่แข็งแกร่งช่วยเพิ่มความดุดัน ดีไซน์ที่ลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้ประหยัดน้ำมันและควบคุมรถได้ดีขึ้น โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง ทำให้มีความทนทานและน้ำหนักเบา เพื่อสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Isuzu D-Max 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงให้มีสมดุลระหว่างพลังและการประหยัดน้ำมัน รุ่น 3.0 ลิตรเทอร์โบดีเซลให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการลากจูงและบรรทุกของหนัก ส่วนรุ่น 1.9 ลิตรเทอร์โบดีเซลเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลเพื่อประสบการณ์ขับขี่ที่ดีขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมกับเทคโนโลยีจัดการสภาพถนน ทำให้สามารถปรับโหมดขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้ง่ายขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max 2025 ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งหุ้มหนังระดับพรีเมียม พร้อมเดินด้ายสีตัดกันเพื่อเพิ่มความหรูหรา แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อเป็นไปอย่างราบรื่น หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบปรับอากาศได้รับการปรับปรุงให้กระจายความเย็นได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การเดินทางสบายขึ้นแม้ในสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการเสริมฉนวนกันเสียงเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Isuzu D-Max 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตาโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยขึ้น Isuzu D-Max 2025 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ เช่นระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทรถและแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับคำสั่งเสียง ทำให้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง ทำให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบาย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ออฟโรด รุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่บนเส้นทางขรุขระราบรื่นกว่าเดิม แผ่นกันกระแทกช่วยป้องกันใต้ท้องรถ ขณะที่ยางออฟโรดให้การยึดเกาะที่ดีขึ้นบนพื้นผิวต่างๆ ความสามารถในการลุยน้ำก็เพิ่มขึ้น ทำให้สามารถขับผ่านพื้นที่น้ำท่วมได้โดยไม่กระทบต่อเครื่องยนต์หรือระบบไฟฟ้า คำถามที่น่าสนใจคือ Isuzu D-Max 2025 เป็นรถกระบะที่ดีที่สุดในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ หรือว่าคู่แข่งรายอื่นมีฟีเจอร์ที่เหนือกว่ากันแน่ หากต้องการรับชมรีวิวแบบเจาะลึก ประสบการณ์การทดสอบขับและการเปรียบเทียบกับรถกระบะชั้นนำอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตเนื้อหายานยนต์ล่าสุด สนับสนุนเราด้วยการกดไลค์และแชร์เพื่อให้เราสามารถนำเสนอเนื้อหาดีหาดีให้คุณต่อไป